ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคนะครับ เล็กๆน้อยๆสำหรับการใช้สกิล Fake Shot นะครับ มาดูกันเลยว่าทำยังไงนะครับทำง่ายๆนะครับ ภายใน หนึ่ง นาทีเลย ผมจะพาทุกคนทำเป็นภายใน หนึ่ง นาทีเลยนะครับ ถ้าดูคลิปนี้จบทุกคนทำได้แน่นอน สกิล Fake Shot นะ ทุกคนจะแบ่งออกเป็น สอง แบบนะ Fake Shot แบบอยู่กับที่แล้วก็ Fake Shot แล้วก็หลบคู่ต่อสู้ไปในตัวเลยนะทุกคน ผมก็จะมาสอนทั้ง สอง สกิลเลย เออ ไม่ใช่สกิลเดียวแต่เป็น สอง แบบนะทุกคน Fake Shot แรกนะ จะเป็น Fake Shot แบบหลบคู่ต่อสู้นะครับ แบบนี้ครับ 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 วิธีกดก็ง่ายๆครับ ให้เรากดคำว่าช็อตตรงนี้ครับ แล้วก็คันโยกด้านซ้ายมือเลยครับ ให้เลือกคันโยกไปที่ทิศทางใดทิศทางหนึ่งที่เราจะให้นักเตะเราวิ่งไปนะครับ พร้อมกับกดช็อตมันก็จะได้แบบนี้เลยครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ แล้วก็มาดูอีก Fake Shot หนึ่งนะครับ เป็นการ Fake Shot อยู่กับที่นะครับ มาดูกันเลยครับว่าทำยังไงนะครับ ให้เรากดคำว่าช็อตแล้วก็กด ปุ่มคันโยกสองครั้งติดกันนะครับ กดช็อตแล้วก็แตะคันโยกสองครั้งอยู่กับที่นะครับ กดยิงปุ๊บแล้วก็แตะคันโยกสองครั้งตึ๊บตึ๊บก็จะได้ไปเลยครับ การหลอกยิงอยู่กับที่นะครับ หรือสกิล Fake Shot นะครับ การที่เรากดยิงแล้วก็กดแตะคันโยกสองครั้งนะครับ แต่ห้ามเลื่อนคันโยกไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะทุกคน ไม่งั้นจะเป็นการ Fake Shot แบบแรกนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ให้ทุกคนรอติดตามกันเลยนะครับ อาจจะเป็นการสอนปั่นฟรีคิกก็ได้นะครับ เพราะเห็นหลายคนชอบปั่นฟรีคิกไม่ค่อยเข้านะครับ ชนกำแพงบ้างหรือชนอะไรบ้างนะครับ คลิปหน้าผมอาจจะมาสอนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ